สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณแม่แม่ทุกคนนะคะ เจอกันอีกแล้วกับช่องแม่ลูกสตอรี่ค่ะ คลิปนี้นะคะ ตั๊กจะมาพูดถึงเรื่องครรภ์ไข่ปลาอุกค่ะ คุณแม่เคยได้ยินกันหรือเปล่าคะ โอ้โห มีเสียงฟ้าร้องด้วยนะคะ ตอนนี้ที่สกลนครฝนใกล้จะตกนะคะ อัดตอนฟ้าร้องพอดีเลย อ่ะ เดี๋ยวมาพูดกันต่อนะคะ ครรภ์ไข่ปลาอุก ใครเคยได้ยินคอมเมนต์บอกด้วยนะคะ ครรภ์ไข่ปลาอุกก็คือการตั้งครรภ์ชนิดหนึ่งนี่แหละ แต่มันมีความผิดปกติของการตั้งครรภ์นะคะ อาการแสดงของมันเนี่ยก็เหมือนการตั้งครรภ์ทั่วไปเลย มีประจำเดือนขาด แพ้ท้อง บางรายอาจจะมีการแพ้ท้องที่มากกว่าปกติด้วยนะคะ ร่วมกับการมีเลือดออกค่ะ แต่เลือดมันจะไม่ได้ออกมาเป็นสีแดงสดนะ ส่วนใหญ่จะเป็นสีน้ำตาลคล้ำๆเหมือนเลือดเก่าอะค่ะ มันจะออกกระปิดกระปอยออกออกหยุดหยุดต่างจากการแท้งโดยทั่วไปที่แบบพอมีเลือดออกแล้วมันก็จะขับตัวเด็กขับรกออกมา ก็เสร็จสิ้นเนาะ ถ้าเกิดมันตกค้างอยู่ก็ไปขูดมดลูกแค่นั้นจบแล้ว แต่ครรภ์ไข่ปลาอุกจะไม่ใช่อย่างนั้นนะคะ อ่า มันจะเป็นการที่ไข่กับอสุจิผสมกันเนาะ โดยปกติแล้วเนี่ย มันจะมีการเจริญเติบโตเป็นตัวเด็ก เป็นตัวรก แล้วก็ไปฝังตัวที่มดลูกของเรานะคะ แต่ครรภ์ไข่ปลาอุกเนี่ย เด็กอาจจะฝ่อหรือไม่ฝ่อไปแล้วก็ได้ แต่รกมีการพัฒนาอย่างผิดปกติ พัฒนาแบบเยอะแยะมากมายเลยนะคะ แบบพัฒนาอย่างรวดเร็วจนเกินไปอ่ะ ทีนี้มันก็จะเกิดเป็นถุงน้ำเล็กๆๆๆๆเหมือนไข่ปลาอุกเนาะ ถ้าใครนึกภาพไข่ปลาอุกไม่ออกเนี่ย อาจจะคิดว่ามันเหมือนกับไข่ปลา เหมือนเม็ดสาคู เม็ดเป็นกลมๆเล็กๆขาวๆนะคะ ถ้าเกิดมันออกมาพร้อมๆกับเลือดเนี่ย วินิจฉัยได้ง่ายเลยว่าเป็นครรภ์ไข่ปลาอุก แต่ถ้ามันไม่ออกมาเนี่ย หมอก็จำเป็นที่จะต้องตรวจหลายอย่าง ทั้งอัลตราซาวด์ ทั้งเจาะเลือด ทั้งอะไรอีกหลายๆอย่างเลย กว่าจะวินิจฉัยว่าเป็นครรภ์ไข่ปลาอุก ซึ่งเป็นการตั้งครรภ์ที่ค่อนข้างอันตรายนะคะ เพราะว่าเสี่ยงต่อการเกิดมะเร็งด้วย อาการเริ่มแรกของการเป็นครรภ์ไข่ปลาอุกนะคะ ซึ่งตาก็มีเพื่อนคนหนึ่งที่ท้องพร้อมๆกันเนี่ย เขาก็ได้รับการวินิจฉัยว่าเป็นครรภ์ไข่ปลาอุกนะคะ ซึ่งจำเป็นต้องคุมกำเนิดไปถึงหนึ่งปีเลยทีเดียว เพราะไม่อย่างนั้นจะเสี่ยงต่อการเกิดเป็นมะเร็งด้วยนะคะ อ่ะ อาการนะคะ ก็จะมีการขาดประจำเดือน มีอาการคลื่นไส้อาเจียนเหมือนกับที่เราแพ้ท้องโดยทั่วไปเลย แต่คนที่เป็นครรภ์ไข่ปลาอุกส่วนใหญ่แล้วเนี่ยจะอาเจียนแพ้ท้องหนักมากกว่าคนทั่วๆไป และเมื่อเจาะ เอช ซี จี นะคะ เจาะเลือดหาฮอร์โมนเกี่ยวกับการตั้งครรภ์เนี่ย มันจะขึ้นสูงมากขึ้นเป็นแสนๆเลยนะคะ ถ้าเกิดไปเจาะเลือดแล้วเจอแบบเนี้ย แล้วไม่ได้เป็นครรภ์แฝดเนี่ย หมอเขาก็จะคิดไว้แล้วว่าอาจจะเป็นครรภ์ไข่ปลาอุก เขาก็จะส่งตรวจอย่างอื่นเพิ่มเติมนะคะ ทีนี้นอกจากปริมาณ เอช ซี จี จะสูงมาก มีเลือดออกบางรายเนี่ยอาจจะมีเม็ดเหมือนไข่ปลาอุกนี่แหละหลุดออกมาพร้อมเลือดเลย อันนี้ถ้าออกมามันจะแสดงอาการชัดเจน เราจะ วินิจฉัยเกือบได้เลยนะคะ ว่ามันเป็นครรภ์ไข่ปลาอุกเนาะ ถ้ามันมีแบบเม็ดสาคูหลุดออกมาด้วยเนาะ ทีนี้นอกจากเลือดออกอาการที่ว่ามาแล้วนะคะ มันก็จะมีการแสดงอาการของครรภ์เป็นพิษ โดยปกติโดยทั่วไปเนี่ยคุณแม่จะเกิดอาการครรภ์เป็นพิษได้ในช่วงไตรมาสที่สามใกล้จะคลอดแล้วนะคะ ก็จะมีอาการของครรภ์เป็นพิษได้ในบางราย แต่คนที่เป็นครรภ์ไข่ปลาอุกนะคะ สิบถึงสิบหก สัปดาห์ก็จะเริ่มมีอาการพวกนี้แล้ว นอกจากนี้นะคะ ไอฮอร์โมน เอช ซี จี ที่มันสร้างออกมามากมายมหาศาลเนี่ย จะไปกระตุ้นต่อมไทรอยด์นะคะ ให้ทำงานหนักมาก คุณแม่ก็จะมีอาการใจสั่นมือสั่น หัวใจเต้นเร็วผิดปกตินะคะ แล้วก็ตาพร่ามัวตาเบลอ อาการของครรภ์เป็นพิษ ที่มันแสดงออกได้อย่างเร็วมากเกินไปนะคะ ซึ่งสาเหตุของการเกิดครรภ์ไข่ปลาอุกเนี่ยยังไม่มีสาเหตุอะไรที่ชัดเจนก็คือหาสาเหตุยังไม่ได้ว่ามันเกิดจากอะไรนะคะ คุณหมอบางคนก็บอกว่าอาจจะเกิดจากกรรมพันธุ์ อาจจะเกิดจากการที่โครโมโซมมีความผิดปกติอะไรก็ว่ากันไป ก็คือเขาหาสาเหตุมันไม่ได้นั่นเองค่ะ เมื่อหมอเขาวินิจฉัยแล้วว่าเป็นครรภ์ไข่ปลาอุกนะคะ เราจะทำยังไง จำเป็นต้องยุติการตั้งครรภ์ไม่ว่าจะมีตัวเด็กหรือไม่มีตัวเด็กก็ต้องเอาออกนะคะ ซึ่งมันจะมีครรภ์ไข่ปลาอุกเนี่ยมันจะมีอยู่สองแบบก็คือไอ้รกที่มันเจริญเติบโตผิดปกตินั่นนะคะ มันจะมีอยู่สองแบบก็คือแบบที่เป็นเนื้องอกออกมาธรรมดาเลย ตัดออกไปแล้วก็คุมกำเนิดหนึ่งปี เจาะเลือดดู เอช ซี จี ว่ามันคงที่ปกติลดลง เจาะเลือดดูปริมาณ เอช ซี จี ว่ามันลดลงลดลงลดลงจนกลายเป็นศูนย์หรือเปล่า ถ้ามันเป็นแบบนี้ก็คือโอเคครรภ์ไข่ปลาอุกรอบนี้สิ้นสุดลงแล้วนะคะ แต่ บางส่วนมันจะกลายเป็นมะเร็งนะคะ ตรงนี้จะเป็นครรภ์ไข่ปลาอุกเป็นเนื้อร้ายที่น่ากลัวมากๆเลย มัน ถือได้ว่าเป็นความเสี่ยงของคุณแม่ตั้งครรภ์อีกอย่างหนึ่งด้วยนะคะ ซึ่งวิธีการรักษานะคะสำหรับคุณแม่ที่ไม่ได้ตรวจออกมาแล้วว่ามันไม่ได้เป็นเนื้อร้ายนะคะ แล้วก็ต้องการที่จะมีลูกคนต่อไปเนี่ย หมอเขาจะทำการขูดมดลูกนะคะ แล้วก็ให้คุมกำเนิดหนึ่งปี เพราะอะไรถึงคุมกำเนิดหนึ่งปี เพราะว่าครรภ์ไข่ปลาอุกเราจำเป็นที่จะต้องเจาะหาปริมาณ เอช ซี จี ที่มันสร้างมาจากเซลล์ที่ผิดปกตินั่นน่ะ มันจะสร้างขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะ ทีนี้ ถ้าเกิดว่าเราท้องเนี่ย มันก็จะมีฮอร์โมน เอช ซี จี เหมือนเหมือนกันกับไอ้เจ้าเซลล์ตัวนั้นเลย มันจะแยกยากว่า เอช ซี จี มาจากการตั้งครรภ์หรือว่ามาจาก เซลล์ที่มันอาจจะพัฒนาเป็นมะเร็งนั่นเองนะคะ แต่ถ้าคุณแม่ไม่ต้องการมีลูกแล้ว มี มีลูกครบเพียงพอแล้วนะคะ หมอเขาจะทำการตัดมดลูกออกไปเลย เพื่อความปลอดภัยของคุณแม่เอง จะได้ไม่พัฒนากลายเป็นมะเร็งครรภ์ไข่ปลาอุกนะคะ และสำหรับ คนไข้ที่ตรวจออกมาเจอว่ามันเป็นเนื้อร้ายก็จะมีการให้เคมีบำบัดให้อะไรรักษาเหมือนมะเร็งทั่วไปเลยนะคะ ซึ่งคุณแม่เนี่ยหากตั้งครรภ์ไข่ปลาอุกแล้ววินิจฉัยได้อย่างรวดเร็วแค่ไหน ก็จะยิ่งปลอดภัยกับคุณแม่นะคะ ถ้าวินิจฉัยช้าไปอาจจะทำให้เกิดอันตรายจนถึงขั้นเสียชีวิตได้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณแม่ที่ตั้งครรภ์นะคะ ไม่ใช่ว่าตั้งครรภ์แล้วก็แล้วกันไปเนาะ เราต้องมีการสังเกตอาการตัวเองด้วยนะคะ ถ้าเกิดมีอาการมีเลือดออกเนี่ยส่วนสำคัญเลยคือมีเลือดออกเนี่ยต้องรีบไปพบแพทย์เลย เพื่อวินิจฉัยว่า เป็นแท้งคุกคาม เป็นเลือดล้างหน้าเด็ก เป็นครรภ์ไข่ปลาอุก เป็น ท้องนอกมดลูกนะคะ มันมีหลายสาเหตุที่ทำให้เลือดออก และหนึ่งในสาเหตุนั้นก็คือครรภ์ไข่ปลาอุกค่ะ ซึ่งตัวนี้จะเป็นตัวที่อันตรายมากด้วยนะคะ ถึงแม้ว่ามันจะเกิดกับคุณแม่ได้น้อยนะคะ มีคนเป็นค่อนข้างน้อยแหละ แต่มันก็ใช่ว่าจะเกิดไม่ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยหมั่นสังเกตอาการตัวเอง ดูแลตัวเองให้ดีๆ อย่าลืมไปฝากครรภ์นะคะ ซึ่งการฝากครรภ์จะทำให้เรารู้ว่าเรา การตั้งครรภ์ของเราเป็นไปอย่างปกติหรือเปล่า ลูกเราแข็งแรงปลอดภัยอะไรไหมนะคะ คลิปนี้ตาก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับคุณแม่นะคะ ฟังตรงไหนไม่เข้าใจงงตรงไหนนะคะ ถามได้ที่เพจแม่ลูกสตอรี่สำหรับในคลิป YouTube บางครั้งก็คอมเมนต์ได้ บางครั้งก็คอมเมนต์ไม่ได้ ตาก็งงกับมันเหมือนกันเนาะ คลิปนี้ลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะคุณแม่